สวัสดีครับ MU NINE Channel นะครับนี่ก็เป็นบรรยากาศล่าสุดนะครับ
ฟังฟังกันนะครับสวัสดีนักกีฬา อ่าเดี๋ยว
บรรยากาศล่าสุดที่
เดี๋ยวเชิญรวมนะรวมด้านหน้า
งานกีฬานะครับงานกีฬา
ด้านหน้าด้านหน้าขบวนก่อนนะครับ
งานกีฬานะครับ
แบ่งเป็น
เข้าไปดูตัวเองนะครับเข้าไปดูตัวเองนะจะทุน
สีนะครับสีได้แก่ ชมพู ชมพู
มาคือไอ้เซเลมุนน่ะเนี่ย
เหลือง ฟ้าแล้วก็เขียว
ฮะ
นะครับ นะ ตั้งตั้งแถวเลยครับตั้งแถวเลย
หน้าดีครับ
ตั้งแถวเลยเดี๋ยว
โอ้หน้าคือปากแดง
ท่าน
ปากแดงปากแดง
ผบ.ท่านรองจะบัวทิพย์มาถ่ายรูปร่วมกับพวกเราด้วยนะครับ
อ๋อกินแล้ว จ่าอาร์ตนะครับ
ตั้งแถวรอเลยครับจัดจัดเหมือนจัดรูปขบวนเลยนะฮะจัดเหมือนจัดรูปขบวนเลย
จ่าอาร์ตโดน โดนแล้วจ้า
นะ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงการปฏิบัตินิดนึงนะเดี๋ยวเราจะตั้งขบวน
สีเขียวนะครับ
ตั้งแต่หน้าหน่วยเลยนะฮะเดินนะครับ แล้วก็วนขึ้นไปถนนเส้นหลักแล้วก็วนกลับมากลับมาเข้าเส้นเส้นหน้าหน่วย
นี่ครับ ถือไปถือไป เนี่ยบาโรนะครับจ่าเซน
อาหารเส้นบ้านพระจันทร์นะ
เห็นหน้าเห็นตานะมาทักทายหน่อย
นะครับเดี๋ยวจะเรียก
เอฟ ซี ถามหาเยอะนะครับ
วงโยธวาทิตกลับมากลับเข้ามานะครับ
ตั้งแต่คิวคิวนั้นเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ชุดรอพอชุดรอพอ
โอ้ โห
รถนำและปิดท้ายขบวน
พี่กรณ์ อะไรมันสีสันสีสันสีสัน
นะครับจะไม่พร้อมนะครับ
สีสันงานนะครับ นะครับนี่เป็นบรรยากาศนะครับถ่ายบรรยากาศให้ดูนะครับ
สีเขียวสีอะไรใครถือป้ายอ่ะมีไหม
ภูวิทย์ ภูวิทย์พลธงนะครับภูวิทย์ สวัสดีครับ
โอ้โห สงสัยชุยชายกูไปแล้วรอบนี้ วันนี้อ่ะวันนี้อากาศค่อนข้างดีนะครับไม่ร้อนมากนะครับ
หมวดปาล์มครับหมวดปาล์มมาเลยครับ เอา เก็บบรรยากาศให้ เอฟ ซี ดู
ทีมสีเขียวก็ทีมงานป่วงนะป่วงลั่นปัด
<laughs>
สงกรานต์สงกรานต์
ครับ ยืด ฝ่ายเทคนิคนะครับเนี่ย
นักกีฬาจับจับแถวตอนเรียงสองนะแต่ละสีแต่ตอนเรียงสอง
<laughs> ลง YouTube ด้วย
แต่ละสีแต่ตอนเรียงสองนี่ พอดีไหม น่าจะพอดีนะครับน่าจะพอดีนะถ้า
ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป
ถ้าแถวเดียวน่าจะบีบไปตอนเรียงสองสองหรือสามเนี่ย
เดี๋ยวเก็บบรรยากาศเรื่อยๆ
เขาเอ็มเขาเอ็มอยู่ไหนวะนี่ เอ็มอยู่ไหนวะนี่เฮ้ยเรื่องเรื่องอ่ะ สองสามล้านก็ขาดดอกมือนึง
เป็น สีเขียวจะแบ่งเป็นสี่สีนะครับ
หัวหน้าดุม หัวหน้าดมอยู่ไหมครับ
ชีวิตสีไหนครับ
หัวหน้ารถรถพยาบาลเขาว่าไง
ฮะสีเขียวอ่า
มาไหมมาไหม ทีมแพทย์มาไหมทีมแพทย์
ครับไม่ดราม่านะครับไม่ดราม่านะครับวันนี้บรรยากาศ เอามาดูใส่ชุดขาวนะครับใครใส่ชุดขาวเนี่ยมาดูหน่อย อืม ได้ได้ จะภาพนิ่งภาพนิ่ง หันตรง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  หนึ่งสอง
ไม่คิดว่าสีอื่นเขาจะจัดเต็มกับเรา เอาหมอปลามาข้างหน้าหมอปลาคุ้มแย่คุ้มแย่
หมอปลาก็มานะครับงานนี้ นี่ครับบรรยากาศล่าสุดนะครับ เป็นสีสันนะครับเก็บสีสันมาฝากพี่พี เอฟ ซี นะครับ ก็จะ คึกคืนนิดนึงนะครับวันนี้งานกีฬาภายในนะครับไม่ดราม่านะครับกรุณาคอมเมนต์ให้สุภาพนะครับเก็บบรรยากาศมาให้ดูนะ ช่างชายครับช่างชาย อืมหูย เอาภาพนิ่งภาพนิ่งฮะ เราส่งให้เราส่งให้ฮะ ภาพนิ่งภาพนิ่ง ครับเก็บบรรยากาศมาให้ดูนะครับแต่ละคนนะครับสีสันสีสัน วันนี้หมอปลาก็มานะครับงานกีฬาเราเอาอินเจ
ไหนหมอปลา
รักทายเลย
ยังไงครับสีเขียวแชมป์แน่นอนปีนี้ เดี๋ยวเจอกันครับ
เข้าไปดูเข้าไปดูตัวเองนะ
เดี๋ยวเจอกันครับ
เข้าไปดูตัวเองนะ คลิปนี้น่าจะประมาณห้าหมื่นวิวนะครับ
เจปี เชิญเทียนชนวนให้ท่านรองหน่อย
ลงไป
เชิญเทียนชนวนให้ท่านรองหน่อย
เอาเขาใส่ดำๆก็ไปดึงขึ้นสูงให้หน่อย
โอ้ ความหมายเขาเขาอกไงเซ็กซี่ไง
เซ็กซี่ป่ะเซ็กซี่เซ็กซี่
ใจว่าสีเขียวแชมป์แน่นอนปีนี้เดี๋ยวเจอกันครับ โอ้เป็นจำบะดีตอนนี้
นี่ครับบรรยากาศ เจบีนะครับเจบี
ยังฉุยฉาย
สวัสดีครับนี่ก็ช่างภาพของเรานะ ช่างภาพสุดหล่อนะครับ
สีเขียวช้าสีเขียว
ครับ <laughs> หมุนซะรอบตัว
ให้ เอฟ ซี ดูหลายๆมุมโอ้กล้องสวยมากนะครับแคนนอนตัวนี้น่าจะประมาณแสนกว่านะครับ
พอดี ทีเด็ด
จานก้านะครับจานก้าของเรา เซนเตอร์แบ็ก ครึ่งละสิบนาทีไหวป่ะครึ่งละสิบนาที
เอา โบเตะครับ
เอานักกีฬาผมมีเลย
ไปแรงหันหมูครับ เอา บกออกไปพูดหมดเลย
นี่ครับหมวดปาล์มนะหมวดปาล์ม บรรยากาศให้ดูเรื่อยๆนะครับไม่ดราม่านะครับคลิปนี้ไม่ดราม่า ก็เป็นสีสันของงานกีฬานะครับก็จะมีการแต่งกายหลายๆประเภทนะครับ ครับนี่ก็เป็นบรรยากาศ วงดุริยางค์นะครับของน้องๆนักเรียน โรงเรียนศรีธาตุพิทยาคมนะครับ นี่ครับกำลังจัดขบวนนะครับ เดี๋ยวดูบรรยากาศยาวๆไปเลยนะครับ น้องน้อง นี่เป็นบรรยากาศล่าสุดนะครับ วงโยธวาทิตจากศรีธาตุพิทยาคมนะครับ เก็บบรรยากาศให้ดูยาวๆเลยนะครับ ตองไม่เข้าขบวนอ่ะ <laughs> ท่าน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  บรรยากาศข้างทางนะครับ ตอนนี้ก็เดินเข้ามาในสนามฟุตบอลแล้วนะครับ เป็นบรรยากาศล่าสุดนะครับ ตอนนี้เดินลงมา สู่สนามฟุตบอลแล้ว เป่านะครับ เป่าเป่า โอ้กรีดการ์ดมากแล้วข้างหลัง สีเขียว สีชมพูนะครับ สีแรกสีชมพู <laughs> กินโดนกินโดน <laughs> สีเหลืองนะครับ สีสองสีเหลืองนะครับ
สีชมพูครับสีชมพู
อืมวิลลี่ วิลลี่ วิลลี่ อ่าใกล้ผ่านหน้าประธานแล้วนะครับ โอ้หมอปลาก็มานะครับ เออ หมอ
ปากโกมีดด้วย
ก๊อปปี้หมอปลานะครับ
โกมีดโกมีดหมอ หมาปอหมาปอ
หมาปลาเนี่ย ยังเนี่ย ไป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  อ๋อทุกคนทุกคนนะครับ โดนทุกคนนะครับ สีฟ้าต้องได้แชมป์นะครับ สามนะครับ สีสีเขียวสีที่สี่นะครับ โอ้สุดสวยสวยมากนะครับพี่โบ๊ท จัดเต็มมากวันนี้สีเขียวนะครับ โดยตัวโล่นะครับถือธง หนุ่มแบงค์ เอา ตอนนี้ก็งดงัดกลยุทธ์ออกมาเต็มที่นะครับ เพื่อที่จะชิงรางวัลนะครับ โอ้หัวหน้าเจจัดเต็มมากนะครับ ดูแล้วสีเขียวน่าจะสีสันเยอะสุดแล้วครับ เอาผิดเอวด้วย นี่ครับอันนี้บรรยากาศก็วนสนามนะครับก็จะมาตั้งแถวตรงนี้นะครับ ประธานก็นั่งอยู่นั่นนะครับ พันเอกอาจองค์บัวชุมนะครับ ผู้บังคับหน่วยพระการเคลื่อนที่สองหนึ่งนะครับได้ มีโอกาส ให้เกียรตินะครับมาเป็นประธานในพิธีครั้งนี้นะครับต้องขอขอบคุณท่านผบ.ด้วยนะครับ นี่ก็เป็นการเดินขบวนนะครับเข้ามาสู่สนามฟุตบอลแล้วนะครับล่าสุดหลังจากที่เดินไปรอบๆบริเวณรอบค่ายนะครับแถวหมู่บ้าน <laughs> โอ้วิลลี่รับไม่ได้นะ <laughs> เขาไปเบิ้งเจ้าของเด้อไปสิเบิ้งนะ <laughs> เนี่ยบรรยากาศล่าสุดนะครับ แล้วเก็บบรรยากาศให้ดูเรื่อยๆนะครับ อันนี้น่าจะทั้งวัน
เชิญครับ
ท่านรองผู้บังคับหน่วยแล้วก็ข้าราชการ ตลอดจน ตัวแทนของ อะไรวงวงโยธวาทิตโรงเรียนวังสามหมอนะครับ อันดับแรกก็ รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ ได้มาเป็นประธานในวันนี้ สำหรับการแข่งขันกีฬา ของหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่สองหนึ่งก็ถือว่าเป็นประเพณีที่ มีมาอย่างยาวนาน แสดงออกถึงความร่วมมือความมีน้ำใจแล้วก็ความสมัครสมานสามัคคี ก็ขอให้ทุกท่านเล่นกีฬา อย่าหวังชนะ นะครับ เราเน้น ในเรื่องการออกกำลังกาย แล้วก็รักษาสุขภาพด้วยใครที่ร่างกายไม่ไหวเนื่องจากสภาพอากาศจะเปลี่ยนแปลง ทั้งร้อนจัดแล้วก็อาจจะเย็น ในฝนนะครับ ก็ขอให้ทุกคน รู้แพ้รู้ชนะรู้อภัย ไม่ต้องเอาเป็นเอาตาย อย่างหนึ่งก็ขอให้บอกบอกทุกคนว่า ในการเล่นกีฬาหรือแข่งขันกีฬาประจำปีในครั้งนี้เนี่ย ก็เราได้เลื่อนมาจากเมื่อ ฤดูหนาวปีที่แล้วเนื่องจากสภาพ ของโควิดก็เลยขยับมาในช่วงนี้ ก็ขอให้รักษาสุขภาพนะครับ บางคนอาจจะไปแจ้งเกิดในพรีเมียร์ แจ้งเกิดในทีมกีฬาต่างๆ เพราะเรามีการถ่ายทอดสดไปทั่วโลก การแต่งกายก็อาจจะเข้าไปอยู่ในวงการบันเทิง เคป๊อป หรืออะไรก็แล้วแต่ ก็ให้ทุกคนทำให้อย่างเต็มที่แต่ขอให้ระมัดระวัง นะครับ ผมขอเปิดการแข่งขันกีฬาประจำปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ ของหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สองหนึ่ง สำนักงานภาคสอง ณ บัดนี้
กีฬาเอาปึ้ง ครับต่อไปวงโยธวาทิตนะครับจะนำ อะไรเนี่ย
อ้าวว้าวว้าวว้าว พอเล่นกับลูกน้องนะครับ โยนมา
ฟ้าแม่งเมาแล้ว